เอาพ่อกับลูกไม่เหมือนกับเขา
ชอบ
ทีเรื่อยเลย มีหม้อแห้งไหม หม้อ
แจ้งที่ทำเหรอ อุ้ยลูกคู่นะคะ หวาน
เดี๋ยวแม่งบีบตอนลงเนินเดี๋ยวแม่ง
ถ้าอยู่ตรงนู้น เรามองเข้ามาแถวนี้เราไม่เห็น
เย้ได้แล้ว
วันนี้บ้างก็ได้นะครับ ลุงเอกสอนมาหมดแล้วนะครับ
ลูก
ขอบคุณครับ
น่ารักลูกขยับแถวขึ้นมาเลยค่ะ
เล่นนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่ทะเลหมอกสองแผ่นดินนะคะ หมู่บ้านบุญเลอค่ะ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับจุดชมวิวกอเซโลค่ะ ที่นักท่องเที่ยวส่วนมากจะรู้จักกันนะคะ แต่ที่นี่ก็สวยงามไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็ดีมากๆ อากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ แนะนำอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวช่วงนี้เยอะๆนะคะ ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่อยู่ทั่วภูมิภาคเลยนะคะ เดินทางเข้ามาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ ช่วงนี้
ช่วงนี้ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะครับนะ แต่ก็จะให้เป็นห่วงเรื่องเส้นทางครับนะครับยังไงก็ต้องใช้รถขับเคลื่อนโควินอย่างเดียว แต่ถ้าคือว่าถ้าไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจจะพารถตู้หรือว่ารถส่วนตัวมาสำหรับติดต่อลุงเอกครับลุงเอกกอเซโลครับนะซึ่งเป็น วิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และธรรมชาติของอำเภอสบเมยครับผม
ครับในช่วงวันหยุด 3 วันที่ผ่านมานักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างคึกคักนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่อากาศเริ่มเย็นมากแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่อำเภอปายแล้วก็อำเภอเมืองนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวคึกคักเลยนะครับโดยเฉพาะที่บ้านรักไทยนะครับห้องพักทราบว่าเต็ม ทั้งหมดนะครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็มีการกระจายตัวลงมาในโซนพื้นที่ทางตอนใต้ของตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะครับ พื้นที่ของอำเภอสบเมย พื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือกอเซโลนะครับ ในเป็นละแวกของพื้นที่ที่มีการชมจุดชมวิวทะเลหมอกนะครับ ซึ่งในพื้นที่ของกอเซโลเนี่ยจากจุดดั้งเดิมเนี่ยตอนนี้ได้มีการขยายตัวนะครับของพื้นที่นะครับ ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ต่างมาทำเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ มีจุดกางเต็นท์นะครับ มีโฮมสเตย์นะครับหลายๆจุด จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกสองแผ่นดินนะครับ ถ้าช่วงที่หมอกคลายตัวลงไปแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นแม่น้ำสาละวินทางด้านหลังนะครับ รวมไปถึงแม่น้ำเมยด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดที่บรรจบกันของแม่น้ำสาละวินแม่น้ำเมยนะครับ ที่เรียกว่าเป็นสบเมยนะครับ แล้วก็